เรื่องเล่าพระเกจิ
ยิงเท่าไรก็ไม่ระคายผิว อิทธิฤทธิ์ตะกรุดโทน หลวงพ่อโมวัดห้วยกรด หากกล่าวถึงคุณพันธลักษณ์ราชเดช ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ท่านย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาท ได้ประทะปราบปรามเสือร้ายหลายคน เช่น เสือฝ้าย เสือย่อง เสือผ่อน เสือครึ้ม เสือปลั่ง เสือใบ เสือดำ เสือไหว เสือมเหสวน กรมตำรวจได้พิจารณาเห็นว่า ผู้ร้ายในจังหวัดชัยนาทและสุพรรณบุรีชุกชุมมากขึ้นทุกวัน ยากแก่การปราบปรามให้หมดสิ้น จึงได้ตั้งกองปราบพิเศษขึ้น โดยคัดเลือกเอาเฉพาะนายตำรวจที่มีฝีมือในการปราบปรามรวมได้หนึ่งกองพัน โดยแต่งตั้งให้พลตำรวจตรีสวัสดิ์กันเขต เป็นผู้อำนวยการกองปราบ และพลตำรวจตรีคุณพันธลักษณ์ราชเดชเป็นรองผู้อำนวยการ กองปราบพิเศษได้ประชุมนายตำรวจที่กรุงเทพเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เพื่อวางแผนจับเสือฝ้าย แต่ก็ล้มเหลว เพราะเสือฝ้ายรู้ตัวเสียก่อน ขุนพันธ์ได้รับคำสั่งด่วนให้สกัดบรรดาเสือที่แตกแถวที่พากันเข้ามาในจังหวัดชัยนาท กล่าวถึงเสืออ้วน เสือชื่อดังแถบบ้านห้วยกรด เป็นที่หมายหัวของทางการในยุคปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เคยสร้างวีรกรรมอุกอาจถึงขั้นยกพวกบุกปล้นปืนปลัดอำเภอสรรคบุรีมาแล้ว และรอดจากคมกระสุนของเจ้าหน้าที่ไปได้ทุกครั้ง ฟันแทงไม่เข้า ปืนยิงกระหน่ำไม่มีโดนตัว โดยมีของดีคาดติดเอวตลอดเวลาทั้งตื่นและหลับ นั่นคือตะกรุดโทนหลวงพ่อโม วัดจันทนาราม หรือวัดห้วยกรด เมื่อพลตำรวจตรีขุนพันธ์ได้ถูกส่งมาเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาท เพื่อปราบปรามชุมเสือเขตชัยนาทและสุพรรณบุรี จึงตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมา ร่วมกับผู้ใหญ่ช้าง เพื่อร่วมกันล่าเสืออ้วน เมื่อประทะกันทุกครั้ง แม้เจ้าหน้าที่จะระดมยิงเท่าไหร่ ก็ไม่เคยถูกหรือระคายผิวเสืออ้วนผู้นี้เลยสักครั้ง เป็นที่สงสัยยิ่งนักว่าเสืออ้วนมีของดีอะไรติดตัวครั้นสอบถามจึงรู้ว่าเสืออ้วนมีตะกรุดติดกายอยู่ดอกเดียว เป็นของหลวงพ่อโมวัดห้วยกรด ท่านจึงเดินทางไปกราบหลวงพ่อโมเพื่อขอคำแนะนำจึงได้ทราบว่าต้องถอดตะกรุดเสียก่อนจึงจะจับเสืออ้วนได้ พลตำรวจตรีขุนพันธ์จึงวางแผนปลดตะกรุดโทนเสืออ้วนเพื่อปราบให้ได้ ด้วยระยะเวลาล่วงเลยมาเป็นเดือนแล้ว สุดท้ายโอกาสจึงเป็นของทางการ หรือไม่ก็เป็นด้วยชะตาถึงฆาตของเสืออ้วนเอง ขณะทำการล้อมจับกุมนั้น สายคาดตะกรุดโทนที่ทำมาจากเชือกขวดนั้นเปื่อยยุ่ย ด้วยการใช้งานมาโดยไม่มีเวลาตรวจสอบ ตะกรุดนั้นหล่นจากเอวเสืออ้วนขณะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ กระสุนจึงเจาะทะลุร่างเสืออ้วนแบบนับไม่ถ้วน เมื่อสิ้นเสียงปืน เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบร่างเสืออ้วนที่สิ้นลมหายใจไปแล้ว ไม่มีตะกรุดติดกายแต่อย่างใด ซึ่งตะกรุดนั้นตกอยู่ห่างออกไปอีกหลายวา ตะกรุดดอกนั้นเล่าสืบต่อกันมา บ้างว่าท่านพลตำรวจตรีขุนพันธ์ได้นำกลับไปด้วย บ้างก็บอกว่าผู้ใหญ่ช่างขอติดตัวกลับไปหลังจากเหตุการณ์ในปีนั้น คนต่างพื้นที่จังหวัดชัยนาทต่างก็รู้จักในชื่อหลวงพ่อโมวัดห้วยกรดจังหวัดชัยนาท